อย่างเงี้ย
พี่ญาแต่ทำน้ำพริกอยู่ในห้องอย.ไม่ค่อยได้ออกมา
คือปรับปรุงเอง
เวลาพี่ญาออกมานะรีบออกมาเลยนะเพราะพี่ญาได้ออกมาแค่วันละ2 ชั่วโมง เช้า1 ชั่วโมงเย็น1 ชั่วโมงมาไป
คือไปกำลังปรับปรุงขึ้น
เรียกมีนะเนี้ยต้องมีร้าน มามันมีไม่กี่ตัว คนไหนอยากเรียกลูกค้าต้องมีอันนี้นะ อันนี้เขาเรียกอะไรกระดิ่งเรียกเงินมาเร็วๆเอาไหม
เหมือนกันค่ะ ก็ดังทั้งตลาดอ่ะ
ตัวละ50
กองแกงกองแกง
ก็มีไงร้าน มาร้านนี้ต้องมีนะมาเอาตัวหนึ่งมาเร็ว มี
ปิด
เหมาหมด พี่อาเหมาหมดเลย
ครับผมเพลงด้วย
ร้านไหนมีกระดิ่งนะร้านนั้นมีกระดิ่งอ่ะกระดิ่งเรียกเงินเรียกทองเลย เร็ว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 
จัดไปแล้วจัดไปแล้ว
เอาไปยัง
เอาไปแล้ว
อ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวเราไปแล้วเดี๋ยวเราไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าร้านไหนมีมั่ง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมขายดีเลย
งั้นผมเอานี้ไปดีกว่า
เร็วเร็ว ไม่เอาพี่เอกเอานี้เอานี้เอานี้ อันนี้ดีกว่า เฮ้ยขายดีอ่ะกระดิ่งขายดี
อันนี้อะไร
ได้ก็ดีนะเวลาพี่ญาไลฟ์สดพี่ญาก็มีนะ
100นึงขาย100นึง
ตอนเนี้ยพ่อค้าแม่ค้าคนไหนมีของขายเนี่ยนะอยู่ในบ้าน มาเลยมีพื้นที่เรากำลังรับแม่ค้าอย่างเยอะ นะ
เอาไป
เป็นไงมาขายที่นี่เป็นไงขายได้กี่วันแล้ว
3 วันแล้วครับ
3 วันเป็นไง
ได้เกิด
ที่อื่นนะ
บาง
ที่นี่ผมได้ไม่ต่ำกว่า
บอกบางมียัง
2,000 ถึง 3,000
ไม่ต่ำกว่า2,000ที่นี่
2 ชั่วโมง
ต้องมีนะเนี้ยต้องมีนะเรียกบางมาเร็ว
2 ชั่วโมง โอ้โหแจ้งเกิดเลย
2,000 เมื่อวานนี้มีคนมาเหมาไป 3,000
โอ
พอลูก้ค้าเดินมาเรากดเลยลูกค้าจะหันมองเอ้ยขายอะไรวะ
หยิบ
พี่ตังหล่นพี่ตังหล่น
พัดลมมาที่หนึ่ง
พี่ ครับตังหล่น
หยิบมา
พี่เอกคอยดูนะ
หยิบ
คนจะสั่งอันนี้กันอย่างเยอะ
อันนี้พัดลม
100ผมขาย40 บาท
อ๋อ
นี่
40 บาท
ต้นทุนมา60
อ๋อ
มีส่งให้พี่ญาไหม
มีครับ
พี่ญาจะไปขึ้นไลฟ์สดมีกี่ตัว
มีครับผม ตอนนี้เหรอตอนนี้ไม่มีแค่นี้ที่
มีกี่ตัว
เนี่ย
พี่ญาเหมาหมดเอามา
ครับผม
พี่ญาเหมาหมด แล้วพี่ญาเอาใส่ตะกร้ามาแกะเลยใครจะซื้อเดี๋ยวพี่ญาพาเดินขายในตลาด <laughs> มาเร็วๆเหมาหมดบังมานี่บัง ต้องมีอันนี้นะ เฮ้ยถือพัดลมไหม
เถือพี่ญาหน่อยถือด้านหลัง
มา
ให้พี่ยา
บังมานี่บัง
เถือพี่ญาเขาโอ้โหแล้วไปพักเลย
จ้าจ้า
เนี่ยมาสั่ง
บัง เอาขายอะไรอ่ะ
ขายขนมเค้ก
เนี่ยมันต้องอย่างเงี้ยลูกค้าเดินมากดเลย
เรียกลูกค้าใช่ไหมเรียกลูกค้า
เค้กครับขายเค้กครับ
ขายอะไรอ่ะ ขายกาแฟ ต่อไปร้านเราต้องมีทุกร้านนะพอลูกค้าเดินผ่านกดกระดิ่งเลย แล้วมันจะดังรู้ป่ะพี่เอก
ครับ
มันจะดัง
ไอ้ผมเอาระฆังวัดมาเลยงั้นน่ะ
เอาร้านนี้มีไหม ร้านนี้ไม่มีเดี๋ยวกดให้ขายปลาทู
โอ้
ยัง ต้องมีอันนี้ด้วยนะเขาจะได้รู้ร้านอะไร
นี่ร้านอะไรพี่ญาร้านอะไร
ร้านนักเก็ตค่ะ
ร้านนักเก็ตต้องมีนะต้องมีนะ
อ๋อ ขายพวกแช่แข็งเหรอครับ
อันละ 50 เอาไหม
ได้ เอาเท่าไหร่
เอาไป
อันนี้ใส่200
อันละ50
เป็นแม่ค้าอีกแล้วพี่ญาวันนี้
อันละ50เอาอันละ60ไหม
ฮะ จะพวกกำไรแล้ว
เอาเหรอหนูเอาเหรอเห็นไหมโอ้ยลุงขายดีอ่ะ เอาไป
ต้องมีนะ
ต้องมีเดี๋ยวพี่ญาเดินมานะกดเลยนะ
นี่แม่ค้าครับ ขายกระดิ่งให้แม่ค้าเอาไปเรียกลูกค้าครับ
จะเรียก พอลูกค้าเดินมาบอกว่า ขายอะไรอ่ะเนี่ยสอง
นี่ของ
ทอนก่อนทอน
นี่เลยใช่ไหมคะ
ตังค์ ใช่
ต้องวางกับพื้นมันจะดังกว่า
ต้องวางกับพื้น
วางกับพื้นจะดังกว่าครับ แล้วถามว่าไอติมไหมคะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นักเก็ตไหมคะ
นักเก็ตเอาหนู
เก็ต
นี่ดูดินี่ถุงอะไร
อันนี้130ราคาโปรนะคะจาก190
อันนี้หน่าไปทอด
โอ้ลูกชายชอบเดี๋ยวซื้อไปทอดให้ลูกชายกิน
เฮ้ยปองนี่อันนี้ถุงอะไร เอามาซื้อกระดิ่งมานี่
140จาก 190
พี่ญามีขายกระดิ่งพี่ญามีขาย คนไหนอยากปังอยากขายดีต้องมีกระดิ่งนะแต่ละร้านอ่ะ
ขายดีต้องมี
พอลูกค้าเดินมากดเลยเอาไหม
ปลาทูจ้ะปลาทู
มาเอาเร็วๆเดินมาก่อนมันจะหมดแล้ว
ร้านนี้เลยค่ะ
วิ่งมา
หวาน 3 แพ็ค
เร็วๆต้องได้ เอามา ร้อยเดียวสองอันร้อยเดียว
หวาน3 แพ็คร้อยค่ะ
โอ้ยสองอันเลยเหรอ
สองอันร้อยเดียว
เพื่อนไง
ร้านไหนมีร้านนั้นปัง
เอาไว้ไหนเนี่ย
ร้านไหนมีร้านนั้นปัง ครับ โอ้ จะหมดแล้ว
2 อัน 100
สองอันร้อย
2 อัน 100
อันละ 50 บาท
สองอัน อันละ50 บาท เอาทอนให้เขา เอาแบงค์50มาได้ไหม เอาไป
สุดท้าย
เอาไป
หมดแล้ว
พี่ยาไป
คนนี้เลยเลย
ซื้อหนู50 บาท
ไป50 บาทพอได้เขาไปหมดแล้วเฮ้ย
ไปทอนให้พี่คนนู้นเลยครับ
เฮ้ย หมดแล้ว นี่ เดินมานะกดเลย พอเขาหันมาเราบอกว่าไงขนมตาลค่ะ ไป หมดแล้วหมด เดี๋ยวบอกลุงพรุ่งนี้มาสัก100 อัน
ไปตรงไหนแล้วเอาไป
มันจะดัง อิดคนห้ามรำคาญกันนะ เออจริงบางห้ามบ่นว่ารำคาญกันเด็ดขาดเอาน้ำแข็งใส่พี่ญาก้อนหนึ่ง กดเลย อย่ากดรัวๆกดเรียกลูกค้าอย่างเงี้ยพอลูกค้าเดินมา เร็ว เออ
ไหนเริ่มตรงนี้ใช่ไหม
เออ
เริ่มเดินไปครับ
มากาแฟก่อน
พี่ญาเดินมาไปนี้ วอร์มเครื่องแป๊บนึงแล้วบ่ายเข้ามาไลฟ์สด
ไลฟ์ได้ไหม
เพราะอันนี้ตอนอันนี้ผมกำลังนี่อยู่วีอัดอยู่ อัปเดตตลาด
มา แล้วร้านนี้
อันนี้ก็เป็น
น้องใหม่ไฟแรง
ตัวนี้ส้มนะครับแล้วก็มะพร้าว ครับผมอันนี้ช็อกครับผมตัวนี้กีวีแล้วก็อันนี้ลิ้นจี่นะครับ
อะไรลูก
สตรอเบอรี่ครับพี่
นี่20 บาท เฮ้ย มัน20 บาท มันถูกอ่ะ มันถูกมากเลยนะ20 บาท มันไม่มีที่ไหนนะมีแต่ที่นี่ที่เดียว
อันนี้ทีมใช่ไหมครับ อ๋ออันนี้ทีมใช่ไหมครับ อันนี้คือตัวใหม่ล่าสุด
ตัวใหม่ล่าสุดนะ นี่คืออะไรอ่ะ
เป็นกล้วยหอมคาราเมล
มา ชิมให้พี่ญาหน่อย มันต้องราดเหรอ
มาลองชิมได้ค่ะพี่
อันนี้คืออะไรนะ
คาราเมลนมสด
คาราเมลนมสด
เอาเลย ลุยเลย อันนี้เพื่อนซีพี่ญาเองนะเพื่อนซี เป็นไง
ตัวเค้กนี่ นุ่มเลยพี่
นุ่มมากเลยเหรอ
นุ่มนุ่มมากต่างจากที่กินที่อื่นเลย
เหรอครับ
ไม่ฝืดคอ เข้ากับตัวคาราเมลเลย
รสชาติคาราเมลเป็นยังไงมั้งเล่าให้ฟัง
ใช่ กินเข้าไปได้ ช่ำๆแล้วพี่ไม่ติดคอ
ช่ำ
พูดจะเห็นภาพเลย
จริงจริงจริงเนี่ย
มาเลยนะร้านนี้อร่อย ลองนี่พี่ญาไม่เชื่อกำ
จริง
พูดได้อยากกินเลยอ่ะ
เป็นยังไงมั่งล่ะพี่ญาเอ้ย
จริง จริงอร่อยจริง
โอ้อย่างนี้เจ้าของร้านก็ดีใจแย่เลยทีนี้
มันเข้ากันเลยอ่ะ เฮ้ยจริงจริงมันเข้ากันเลยนะ เค้กตัวนี้กับคาราเมลตัวนี้มันคือดีมากเลย ดีดี จ่ายตังค์ไป
จ่ายแล้วพี่
จ่ายแล้วเหรอ
จ่ายแล้ว
ไปจ่ายแล้วใส่ถุงไว้
ไหนๆก็ไหนๆละพี่ขอลองเทสสักนิดหนึ่งดิได้ไหม
เพื่อนเป็น
ลองเลยดิ พูดก็เห็นภาพเลย
อร่อยอร่อย อร่อยจริง
อร่อยจริงอะ พี่ชอบเลยเนี่ย
อร่อยจริงๆบอกอร่อย
แต่มะพร้าวยังไม่ได้ชิม
อร่อย
ไปสองอันแล้ว
พี่ครับเป็นไงบ้างครับที่กำลังดี
อร่อยค่ะมันจะออกเปรี้ยวๆนิดๆ
20 บาทเนี่ย
ได้เนี่ยอันเนี้ยมันจะไม่แข็งปกติมันจะร่วนแข็งแต่มันจะไม่แข็ง
อร่อยมากแล้ว20 บาทเขาขายไปได้ยังไงเนี่ย
ลิ้นจี่อะค่ะ
ยอดเลยเจ๋งมาก
อันเนี้ยค่ะ
ดูหน้าดีมากเลยนะ
แม่ค้าเรื่องขนมครับ
ขนม
อ๋อ
ไลฟ์ TikTok
เรื่องส่วนใหม่ทุกวันจ้ะ
พี่เอกเราไม่ไลฟ์นะ
ถ้าเดี๋ยวพี่ญาไปพักไว้พร้อมพี่
หัวหมู
กินสามห้า
นี่คืออะไรครับเนี่ย
นี่เพดานจ้ะเพดานหมู
เพดาน
นึกว่ากั้ง
ได้เพดานหมู
อันนี้มาแล้วหมูพะโล้นะครับ อันนี้มาวันแรกเลยใช่ไหมครับ
วันแรกจ้า
มาจากไหนครับเนี่ย
ดินแดง
ดินแดง มาจากดินแดง
อันนี้เพดานนะ
อันนี้เพดานอะไร
เพดานหมูไง
เพดานหมู
ไม่ใช่
งั้นอันนี้ก็ฟ้าดิ
ใช่อันนู้นกับแพง เล่นอะไรของมึง